สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาเข้ามาในชีวิตคุณเพราะอะไร เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตคุณเพราะอะไร มีจุดประสงค์อะไรหรือหวังอะไร โอเค การที่เขาเข้ามาพัวพันกับคุณ เข้ามาในชีวิตของคุณ เขามีจุดประสงค์อะไรหรือต้องการอะไรนะคะ ตอนแรกเนี่ยผู้อ่านมองว่าชีวิตของเขาอ่ะมันดู อาจจะทำอะไรแบบซ้ำซากจำเจ น่าเบื่อหน่าย เขาอาจจะเคยเจอผู้คนมากมายที่เข้ามา แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่ ยังรู้สึก ไม่ถูกอกถูกใจ แล้วชีวิตของเขาอ่ะวันๆก็คือเขาอาจจะมีอะไรให้ทำมากมายนะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เหมือนแบบก็เป็นกิจวัตรอะค่ะ เหมือนคนคนหนึ่งที่ ตื่นขึ้นมาทำงาน อาจจะมีงานหลายอย่างหน่อย แต่ก็ทำแบบเนี้ยซ้ำๆเดิมๆทำเรื่อยไปเป็นประจำ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหวือหวา จนกระทั่ง พอคุณเข้ามาเนี่ย มันมีอะไรที่มันตื่นเต้น มันมีอะไรที่มัน เปลี่ยนไป คุณอาจจะเข้ามาในจังหวะที่เขารู้สึกเบื่อหน่ายพอดีอะ ตอนที่เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันเฉื่อยชา มันเหมือนเดิม มันซ้ำ มันไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่คุณเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงนั้น และ คุณทำให้เขารู้สึกว่า มันสดใสนะ มันมีความสดใส คุณมีพลังงานที่ สดใสร่าเริง จากคนที่เบื่อหน่าย อยู่ในโลกที่เดิมๆซ้ำๆ ทำอะไรเหมือนเดิมทุกๆวัน ตื่นเช้าไปทำงาน เลิกงานกลับบ้าน อาจจะมีไปเจอเพื่อนบ้าง แต่มันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันเป็นก็ไปเจอคนเดิมๆ เหมือนเดิม ทำกิจกรรมเดิมๆ แล้วก็วนลูปอยู่อย่างนั้นทุกวัน แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ คุณเข้ามา พอคุณเข้ามาปุ๊บ คุณเป็นเหมือนสีสันในชีวิตของเขา คุณเป็นเหมือนสีสันในชีวิตของเขา คุณทำให้คนคนหนึ่งที่เหมือนจะแบบด้านชาไปแล้ว หรือว่าเขาอาจจะ ทำแต่งาน หาแต่เงิน ยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องอื่นๆ จนไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะ แต่พอคุณเข้ามาปุ๊บ คุณทำให้ความเย็นชาของเขาอะ มันค่อยๆหายไป เหมือนปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาใหม่ <laughs> จากคนที่แบบ เหมือนเย็นชาไร้หัวใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มกลับมามีความสดใสซาบซ่าซูซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แล้วเขาก็รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเคยต่อต้านคุณด้วยซ้ำ ต่อต้านในที่นี้หมายถึงว่า ตัวเขาเองอ่ะอาจจะมีความต่อต้าน มีความแบบยังไม่พร้อมเปิดใจอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่พร้อมให้คุณเข้ามา แต่ จนแล้วจนรอด ก็ทำไม่ได้ เขามีความรู้สึกว่า เขาคงต้องปล่อยให้เป็นไปตาม ที่มันควรจะเป็น เขารู้แล้วว่า คุณเข้ามา คุณทำให้เขามีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ เขาก็เลย ไม่อยากฝืนตัวเองอีกแล้ว ตอนแรกมีอาการฝืนเหมือนกันนะ มีฝืนๆเหมือนกันนะ แบบ ไม่เอาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นคิดมาก คิดเยอะ ทำเป็นแบบ จะดีหรอ ไม่ดีกว่ามั้ง อะไรอย่างเงี้ย แต่ใจก็ชอบนะ ใจคือชอบคุณแล้ว ถูกใจคุณแล้ว แต่มันก็ยังมีความ ผู้อ่านว่าคนคนนี้เขามีความที่เอาใจยากอยู่เหมือนกันอะ เป็นคนที่แบบ คือใจหนึ่งก็อยากจะมีความรัก แต่อีกใจหนึ่งก็เหมือน เป็นคนเรื่องมากเลือกเยอะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อินดี้หน่อย เป็นอารมณ์ศิลปิน อารมณ์ส่วนตัวแบบพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง อาจจะแล้วก็ด้วยความเคยชิน ด้วยความเคยชินด้วย แบบว่าใช้ชีวิตคนเดียวมานานแล้ว หรือว่าใช้ชีวิตแบบ เป็นแพทเทิร์นเดิมๆมานานแล้ว พอมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามา หรือว่ามีใครคนหนึ่งที่ทำให้ใจสั่นไหวได้ เข้ามาปุ๊บ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะให้เข้ามาดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่เป็นคนเรื่องมากอยู่แล้วด้วย แล้วด้วยความที่ เคยชินกับชีวิตเดิมๆอยู่แล้วด้วย ไอ้ตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้น ไอ้แบบ เรื่องที่คุณเข้ามาแล้วทำให้ มีสีสันมากขึ้น อ่ะมันก็เป็นแง่ที่ดี แต่อีกใจนึงก็ยังมีความแบบ เยอะอยู่อะค่ะ เป็นคนเยอะๆหน่อยอะเนาะ ก็เลยแบบต่อต้านบ้างอะไรบ้าง แต่สุดท้ายก็คือเหมือนตรัสรู้แล้ว เหมือนคิดได้แล้วว่า มันไม่ไหวปะวะ อะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงคุยกับตัวเองอะว่า ไม่ไหวแล้วอะ ก็ชอบอะถ้าไม่ให้เขาเข้ามาแล้วถ้าเขาไปล่ะ ถ้าเขาไม่สนใจแล้วล่ะ ถ้าเขาแบบไปมีคนอื่นแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะเสียใจอีก ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ปล่อยให้คุณเข้ามา ปล่อยใจตัวเองให้รักคุณ ให้ชอบคุณ แล้วก็เข้าไปในชีวิตของคุณ แบบที่ ไม่ต้อง control อะไร ตอนแรกพยายามจะ control แต่มันเหมือนกับ control ไม่ได้ เอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย เบรกตัวเองไม่อยู่ ก็เลยปล่อยซะ ปล่อยแบบว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดแล้วกัน ก็อยากจะเข้าไปในชีวิตของคุณอะอยากจะเข้าไปอยู่ในโลกของคุณ เขาก็จะเข้าไป เขาก็จะลองเข้าไปประมาณว่า ลองเสี่ยงดูสักตั้งแล้วกัน จะดีไม่ดีค่อยว่ากันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย รู้แต่ว่าตอนเนี้ยชอบ รู้แต่ว่าตอนเนี้ย รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกมีความสุข ที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ หรือมีคุณอยู่ในชีวิต ก็เลยอยากเข้าไปหาคุณ อยากเข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณ ผู้อ่านว่าเขาต้องการความรัก เขาต้องการความรักที่เป็นรักจริงๆอะค่ะ ที่จะทำให้เขามีความสุข แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนแบบยากๆหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาจะคบกับใครอะผู้อ่านว่า ไอ้คบแรกๆมันอาจจะยังไม่มีปัญหา แต่ถ้าคบไปนานๆคุณอาจจะเริ่มเห็นความยากของเขา เห็นมุมที่แบบ เอาใจยากอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะมีปัญหาก็ได้ แต่ว่า ก็ต้องดูด้วยว่าคุณเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ easy easy เป็นคนแบบง่ายๆ เป็นคนแบบร่าเริงสดใสอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านว่าคุณเอาเขาอยู่ ผู้อ่านว่าคุณจะทำให้โลกของเขาสดใสได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ ขี้เบื่อเหมือนกัน หรือว่าคุณก็ไม่ชอบทนอะไรมากมาย แบบนั้นก็อาจจะอยู่กันไม่รอดในอนาคต แต่ว่าในช่วงแรกๆ ช่วงเนี้ย ช่วงใหม่ๆอ่ะนะคะ ก็ อะไรๆมันก็ยังสดใสอยู่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ